สวัสดีครับ ผมอ้ายโมกคนหล่อนะครับ เกษตรกรที่หล่อและเท่ที่สุดในประเทศไทย ณ ตอนนี้ครับเนาะ มื้อนี้สิพามาอธิบายสู่ฟังนะครับ ว่าเฮาปลูกไผ่แล้วมันสิได้หยังแน่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็คือตรงนี้นะครับ เฮาอยากได้หน่อไผ่นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีปลูก อันนี้ปลูกเป็นไผ่ ไผ่ข้างนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับเนาะ ตัวนั้นเป็นไผ่สร้างไพรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไผ่ลวกนะครับ ไผ่ลวก แล้วตัวกอที่ 3 นะครับ ทางซ้ายมือนะครับ อันนั้นเป็นไผ่ฟ้ามนนะครับ เขาสิบ่ค่อยมีกิ่งนะครับ เขาสิมีต้นขึ้นไปกะกิ่งแขนงบ่ค่อยมีนะครับเนาะ อันนี้นะครับ ผมตักไอ้ใบไผ่ออกไปหลายเติบนะครับเนาะ ก็เหลือแค่บางส่วนไว้แต่คลุมโคนนะครับ คลุมโคนนี่คือข้อดีของเขาก็คือเก็บความซุ่มนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับ ใบไผ่เป็นใบพืชที่มีประโยชน์นะครับเนาะ ไนโตรเจนค่อนข้างจะสูงนะครับเนาะ เดี๋ยวอธิบายสู่ฟังครับ นี่ครับ เฮากวาดนะครับ มันก็จะได้ความสวยงามไปนำ แล้วก็ความสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็เป็นตานั่งเล่นก็เย็นสบายนะครับ สำหรับกอไผ่นะครับ เย็นสบาย เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมกวาดไปหลายนะครับ บาดนี้ก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งไว้แต่คลุมดินนะครับ คลุมดินแล้วก็คลุมโคน คันคลุมโคนข้อดีคือหยังครับผม อันนึงแรกก็คือ หนึ่งก็คือไผ่นะครับ คันเราใส่น้ำเข้าไป อันนี้ผมคลุมแล้ว ผมก็สิเอาปุ๋ยคอกมาเทอ้อมนะครับ ปุ๋ยขี้งัวมาเทอ้อม เวลาเรารดน้ำเข้าไปนะครับ รดน้ำเข้าไปก็สิเก็บความซุ่มได้โดนนะครับ เพราะว่ามันกันแสงแดดแผดเผานะครับเนาะ เขาเก็บความซุ่มได้โดนปุ๊บ พอเขาเก็บความซุ่มได้โดนปุ๊บ แล้วก็เกิดการความร้อนจากขี้งัวนะครับนะ ข้างบนนะครับ ก็เกิดความร้อน พอเกิดความร้อนแล้วก็เกิดการย่อยสลายนะครับ จุลินทรีย์จากขี้งัวนะครับ กับย่อยสลายใบไผ่นะครับ ย่อยสลายใบไผ่ ใบไผ่ก็แปลเป็นอาหารนะครับ มันเป็นใบไผ่แบบนี้มันบ่สามารถที่เป็นอาหารของพืชได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการแปรรูปนะครับ แปรรูปโดยวิธีใดครับ ผมก็ให้ธรรมชาติดูแลกันเองครับ ก็คือเอาขี้งัวมาอ้อม เทอ้อมนะครับ แล้วก็เอาหดน้ำ เพื่อหดน้ำ ขี้งัวเกิดถึงน้ำนะครับ ก็เกิดความร้อนนะครับ เกิดความร้อน เกิดความร้อนก็เกิดให้ใบไผ่นะครับ ที่เขาอยู่รอบข้างครับ เกิดการเน่าเปื่อยนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์เขาไปย่อยสลายนะครับ ก็เกิดความร้อนนะครับ พอเกิดความร้อนปุ๊บก็ <coughs> เกิดการย่อยสลาย พอเกิดการย่อยสลายปุ๊บก็เป็นปุ๋ยนะครับ พอเป็นปุ๋ยแล้วก็เฮ็ดให้ไผ่นะครับ เฮ็ดให้ไผ่เฮาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็สิมีหน่อขึ้นมานะครับ มีหน่อขึ้นมา บาดทีนี้ก็โตนี้ครับ มันคลุมเหง้านะครับ ก็เฮ็ดให้หน่อที่ขึ้นมาน่ะ มีลักษณะสีขาวนะครับ สีขาวสีทองนะครับ บ่เป็นสีเขียวนะครับ ข้อดีของการที่หน่อไผ่เป็นสีเหลืองทองนะครับ เมื่อคันเขาถึกแดดเขาสิแก่นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้เหนียวนะครับ เวลาไปกินก็สิบ่แซ่บนะครับ คันเขามีสีทองครับ แล้วก็มีการคลุมโคนครับ ก็สิขึ้นมาปุ๊บก็สิหน่ออวบหน่อมุกนะครับ แล้วก็สิสีทองครับ พอสีทองปุ๊บ ลักษณะของเขาก็ ข้อดีของเขาคือสิกรอบนะครับ กรอบแล้วก็สิบ่แก่นะครับ มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มนะครับ กรอบนุ่มนะครับ <laughs> กรอบแล้วมันสินุ่ม <laughs> ปกติสิกรอบแล้วสิบ่นุ่มนะครับ อันนี้กรอบแล้วสินุ่มในนะครับเนาะ แบบนี้ครับผม นี่คือส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งผมเอาไปคลุมตรงนั้นครับเนาะ แบบนี้นะครับเนาะ แบบนี้ โอเคนะครับ นี่ครับ สำหรับแบบนี้นะ โอเค สีสวยงามครับ โอเคครับ สำหรับผู้ใดอยากสอบถามหยังก็สอบถามนะครับ เดี๋ยวผมว่างผมสิตอบนะครับผม สวัสดีครับ